สืบสานตำนานเขาอ้อ ตอนอาจารย์ปาลโดนลองวิชา เรื่องเล่าจากพัดตักศิลา เรียบเรียงโดยบก.หนูนุ้ยเมืองลุง ตาแคล้วอายุ แปดสิบห้า ปี มีศักดิ์เป็นหลานเขยของอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ ท่านจะเรียกอาจารย์ปานว่าน้าหลวงปาน ซึ่งถือเป็นคนใกล้ชิดของอาจารย์ปานอีกคนก็ว่าได้ ไม่ว่าจะพายเรือขึ้นรถไฟก็ติดตามอาจารย์ปานไปด้วยเสมอ ตาแคล้วได้มีโอกาสได้สัมผัสและเห็นถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ปานตอนที่มีคนลองวิชากับท่านหลายครั้งหลายคราว ตาแคล้วเล่าว่ามีคนที่จังหวัดตรังมานิมนต์อาจารย์ปานไปทำพิธีที่บ้าน ซึ่งวันนั้นตาแคล้วก็ได้ติดตามอาจารย์ปานไปด้วยเหมือนทุกครั้ง พอไปถึงเจ้าของบ้านก็นิมนต์อาจารย์ปานขึ้นไปนั่งบนบ้านเพื่อทำพิธี ท่านก็เดินขึ้นบ้านปกติแล้วก็ไปนั่งบนพื้นไม้ที่เจ้าของบ้านเตรียมไว้ ลักษณะบ้านหลังนั้นเป็นบ้านยกพื้นสูง ข้างล่างเป็นใต้ถุนพื้นไม้เรียบชิดกันแต่ก็มีร่องเล็กๆระหว่างไม้ให้ลมลอดเข้ามาได้ ซึ่งบ้านสมัยก่อนจะมีลักษณะแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ ขณะที่ท่านนั่งบริกรรมคาถาอยู่นั้นตาแคล้วสังเกตเห็นอาการผิดปกติของอาจารย์ปาน คือท่านกระแอมขึ้นมาและก็เผยอตัวเอียงพร้อมยกหัวเข่าขึ้นเล็กน้อย และก็เอียงตัวตั้งหัวเข่ากลับที่เดิมอย่างแรงเหมือนคนเข้าทรง ตาแคล้วรู้สึกผิดสังเกตก็ได้ทักขึ้นว่าเป็นอะไรนะหลวงแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ จนเสร็จพิธีอาจารย์ปานก็เรียกตาแคล้วให้เข้าไปหาและก็บอกให้ไปตามคนที่อยู่ใต้ถุนเรือนขึ้นมาหน่อย ตาแคล้วก็ลงจากบ้านและก็มองสังเกตไปใต้ถุนเรือนตามที่อาจารย์ปานบอก ก็เห็นมีชายคนหนึ่งอยู่ใต้ถุนทำท่าเหมือนพยายามดึงอะไรอยู่สักอย่าง ตาแคล้วก็ตะโกนบอกไปว่า ใครที่อยู่ใต้ถุนน้าหลวงให้ขึ้นมาหาที่บนเรือนหน่อย พอได้ยินดังนั้นชายคนนั้นก็ปล่อยมือและเดินตามตาแคล้วขึ้นมาบนเรือน พอขึ้นมาถึงตาแคล้วเล่าว่าอาจารย์ปานก็ทักชายคนนั้นว่าทำไปทำไม ตาแคล้วกับคนอื่นๆที่อยู่บนบ้านก็พากันงวยงงว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นก็ตอบว่าเห็นเขาว่าพระเขาอ้อขลังหนังเหนียวก็เลยอยากลองดูว่าจริงหรือเปล่า อาจารย์ปานถามต่อไปว่าแล้วได้อะไรขึ้นมาบ้าง ชายคนนั้นก็รีบตอบว่า รู้แล้วว่าขลังว่าเหนียวจริง อาจารย์ปานเลยพูดต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอามีดที่แทงมาให้ฉันดูหน่อย ชายคนนั้นตอบไปว่าดึงไม่ออกเพราะท่านนั่งทับไว้ อาจารย์ปานเลยตอบไปว่าไปดึงออกมาได้แล้วตอนนี้ดึงออกแล้ว ชายคนนั้นเลยเดินไปใต้ถุนอีกครั้งแล้วไปดึงมีดออกมา จากนั้นเดินขึ้นมาบนเรือนแล้วก็ยื่นมีดให้อาจารย์ปาน เมื่ออาจารย์ปานได้รับมีดแล้วก็เอามีดนั้นมาดู ตาแคล้วบอกว่า มีดเล่มนั้นทั้งหนาทั้งแหลม ไม่น่าเชื่อว่าใบมีดพับเกือบตั้งฉาก ชายคนนั้นดึงไม่ออกเพราะอาจารย์ปานนั่งทับอยู่ จากนั้นอาจารย์ปานก็เอามีดนั้นมาลูบไม่กี่ครั้งใบมีดก็กลับมาตรงเหมือนเดิม ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าท่านจะใช้มือดัดเหล็กแข็งๆให้ตรงได้ ต่อจากนั้นอาจารย์ปานก็เอามีดมาพิจารณาอยู่สักพัก แล้วก็บอกกับเจ้าของมีดไปว่ามีดนี้ไม่ดีนะจะฆ่าเจ้าของต่อไปข้างหน้าให้เอาไปทิ้งเสียอย่าเอามาใช้อย่าเอามาพก แต่ชายคนนั้นกลับตอบว่าเขารักมีดเล่มนี้มากและก็เชื่อแล้วว่าพระเขาอ้อเหนียวจริง ขอมีดของผมคืนด้วยครับ อาจารย์ปานก็ยื่นมีดกลับไปให้แล้วก็ย้ำอีกว่าให้เอาไปทิ้งเสียจะดีกว่า พอชายคนนั้นได้มีดกลับไปก็ลงจากเรือนเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าของบ้านก็ได้ขอโทษขอโพยอาจารย์ปานกันยกใหญ่ แต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเขาแค่อยากลองดู จากนั้นตาแคล้วก็ได้ลาเจ้าของบ้านกลับวัดพร้อมอาจารย์ปาน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นได้ไม่นานก็มีคนทางตรังส่งข่าวมาบอกว่าคนที่ลองของอาจารย์ปานตายกับมีดตัวเองเล่มที่อาจารย์ปานได้เตือนเอาไว้คราวก่อน เพราะไปทะเลาะกับเพื่อนในงานแล้วเพื่อนแย่งมีดได้แล้วก็แทงแกตายคาที่ นี่แหละที่เขาว่าสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองมีเหตุให้ต้องเสียชีวิตเพราะไม่ฟังคำที่อาจารย์ปานได้เตือนเอาไว้ คณะผู้จัดทำสืบสานตำนานเขาอ้อขอขอบพระคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และได้โปรดช่วยกันแชร์ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คณะผู้จัดทำด้วยนะครับ